นิทานเรื่องเสียงร้องในคืนฝนตก ในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบมีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับเสียงร้องในคืนฝนตกที่ทำให้ผู้คนหวาดกลัวเป็นอย่างมากไม่มีใครกล้าออกจากบ้านในคืนที่ฝนตกเพราะพวกเขารู้ว่ามันเป็นคืนที่ผีสาวที่ถูกฆ่าตายในป่าจะออกมาเพื่อหาคนช่วย วันหนึ่งเมื่อฝนตกหนักฟ้าแลบเสียงดังท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยเมฆดำ สายฝนที่ตกลงมาไม่หยุด ทำให้ทุกอย่างเปียกโชกและมืดมนชายหนุ่มชื่อจอห์นตัดสินใจไม่เชื่อเรื่องราวตำนานเขาเดินออกจากบ้านเพื่อไปหาสมุนไพรในป่าเพราะแม่ของเขาป่วยหนักและต้องการยาสมุนไพรจอห์นรู้ดีว่าคืนนี้ไม่ใช่คืนที่ธรรมดาแต่เขาไม่มีทางเลือก ขณะที่จอห์นเดินลึกเข้าไปในป่าความมืดเริ่มกลืนกินทุกอย่างรอบตัวเสียงฝนที่ตกกระทบใบไม้ และดินดังคลอกันกับเสียงฟ้าร้อง ทำให้บรรยากาศน่ากลัวขึ้นไปอีกจอห์นรู้สึกหนาวและเปียกชุ่มแต่เขายังคงเดินต่อไป เพราะเขารู้ว่าเขาต้องหายาสมุนไพรให้ได้ เมื่อเดินไปได้สักพักจอห์นเริ่มสังเกตเห็นสิ่งแปลกประหลาดบนทางเดินในป่ามีแสงไฟวิบวับราวกับดวงตาของสัตว์ป่าแต่เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้กลับพบว่าแสงนั้นเป็นเพียงแสงสะท้อนจากฝนบนใบไม้เสียงร้องไห้ที่ดังขึ้นทำให้จอห์นหยุดเดินเขาฟังเสียงนั้นอย่างตั้งใจและรู้สึกว่ามันไม่ใช่เสียงของคนหรือสัตว์ที่เขาเคยได้ยิน จอห์นตัดสินใจเดินตามเสียงร้องไห้นั้นไปเรื่อยๆในใจเขาเริ่มสงสัยและหวาดกลัวแต่ความต้องการที่จะช่วยเหลือแม่ และความอยากรู้ของเขาทำให้เขาไม่ยอมถอยเมื่อเข้าไปลึกขึ้นในป่าเขาพบกับหญิงสาวที่นั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ หญิงสาวมีผมยาวสยายใบหน้าซีดขาวเหมือนคนที่ไม่มีชีวิต ดวงตาแดงก่ำ ราวกับถูกทรมานเธอสวมชุดขาวที่เปียกชุ่มไปด้วยฝนและเปื้อนดิน เธอมองมาที่จอห์น และเอ่ยขึ้นด้วยเสียงแผ่วเบา คุณเป็นอะไรครับจอห์นถามอย่างสุภาพพยายามไม่แสดงความกลัว หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมาน้ำตาไหลเป็นสายเลือด เธอบอกว่าฉันถูกฆ่าตายที่นี่และไม่สามารถหาทางไปยังอีกโลกหนึ่งได้โปรดช่วยฉัน จอห์นรู้สึกกลัวแต่ก็ไม่สามารถทิ้งเธอไปได้ เขาตัดสินใจที่จะช่วยหญิงสาวนั้น เธอบอกให้เขาไปหาศพของเธอที่ถูกฝังอยู่ใต้ต้นไม้ และนำกระดูกไปทำพิธีสวดมนต์เพื่อปลดปล่อยเธอ จอห์นรู้สึกหวาดกลัวแต่ก็รวบรวมความกล้า เขาเดินตามหญิงสาวไปยังต้นไม้ใหญ่ที่เธอบอก ที่นั่น เขาเริ่มขุดดินด้วยมือเปล่า ฝนยังคงตกหนักและดินเปียกชุ่มทำให้การขุดเป็นไปอย่างยากลำบาก ระหว่างที่จอห์นขุด เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนมองเขาจากความมืดรอบๆ แต่เมื่อหันไปดูก็ไม่พบใคร เสียงฟ้าร้องและฝนที่ตกลงมายิ่งทำให้บรรยากาศน่ากลัวขึ้น เมื่อขุดได้ไม่นาน เขาพบกระดูกของหญิงสาว จอห์นรู้ว่าเขาต้องนำกระดูกเหล่านี้กลับไปที่หมู่บ้าน และทำพิธีสวดมนต์เพื่อปลดปล่อยวิญญาณของเธอ เขาเก็บกระดูกใส่ในผ้าและรีบเดินกลับหมู่บ้าน เมื่อกลับถึงหมู่บ้าน จอห์นเล่าเรื่องราวทั้งหมด ให้พระในหมู่บ้านฟัง พระเข้าใจและเห็นใจจอห์นจึงตัดสินใจที่จะช่วยทำพิธีสวดมนต์เพื่อปลดปล่อยวิญญาณของหญิงสาว พระเตรียมสถานที่สำหรับพิธีและเชิญชาวบ้านมาร่วม ในคืนนั้นทุกคนในหมู่บ้านมารวมตัวกันที่วัด พิธีเริ่มต้นด้วยการสวดมนต์และถวายดอกไม้ ธูปเทียน พระท่องบทสวด และสวดมนต์ให้กับวิญญาณของหญิงสาว เสียงสวดมนต์ก้องกังวานไปทั่ววัด สร้างบรรยากาศที่เงียบสงบและศักดิ์สิทธิ์ ขณะที่พิธีกำลังดำเนินไป จอห์นรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในอากาศ ความหนาวเย็น และความมืดเริ่มสลายไป ทันใดนั้น วิญญาณของหญิงสาวปรากฏขึ้น เธอยิ้มและขอบคุณทุกคนที่ช่วยเธอ เสียงร้องไห้ที่เคยดังขึ้น ในคืนฝนตกก็เงียบลง ทุกคนรู้สึกโล่งใจ และรู้ว่าหญิงสาวนั้นได้ไปยังที่สงบแล้ว ตั้งแต่นั้นมาหมู่บ้านก็ไม่มีเสียงร้องในคืนฝนตกอีกเลย ผู้คนในหมู่บ้านสามารถนอนหลับได้อย่างสงบสุข แต่จอห์นรู้ว่าเขาจะไม่มีวันลืมตำนานและความกลัวที่เขาได้เผชิญ เขายังคงรักษาความเชื่อและเคารพต่อสิ่งที่เกิดขึ้น และใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกซาบซึ้งเรื่อยมา